วัสดีค่ะสาวๆ luxury ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ป๊อปอยู่กับ Toyota camry 2.5G ปี 2016 ค่ะ ตัวนี้เลขไมล์เพียง 53,000 โลนะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทสำหรับสาวๆ ที่ชอบ luxury แต่ราคาประหยัดสุดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกับ Toyota camry ปี 2016 คันนี้กันค่ะ มาดูโฉมด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับ Toyota camry 2.5G ตัวนี้นะคะ ด้านหน้านะคะให้กระจังหน้ามาเป็นโครเมียมพร้อมโลโก้โครเมียม Toyota นะคะ ไฟทั้งสองข้างนะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟหลอดด้านล่างนะคะ ไฟ daytime จะเป็น LED นะคะ ไฟตัดหมอกให้มาด้านล่างเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะให้มาสวยพร้อมกรอบโครเมียมสีเงินให้ซ้ายขวานะคะ มาพร้อมทะเบียน 7กไก่พพาน 7817 กรุงเทพมหานครนะคะ ถือว่าสวยเลยนะคันนี้สำหรับสาวๆ luxury แต่ว่าไม่อยากใช้เงินเยอะ บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เรียบหรูพอสมควรนะคะ ให้ความ luxury พอตัวเนาะอ่ะมาดูด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้จะได้ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ขอบ 17 นะ ตัวนี้ได้ขอบ 17 ไปนะคะ ถัดมานะคะต่อมาไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของเขานะคะ ค่อนข้างให้ใหญ่เพราะว่าเวลาเรามองมันจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ถัดมามือจับของเขานะคะ ด้วยความที่ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ เขาก็เลยให้ตัวเส้นโครเมียมตัวนี้ค่ะ มาตัดกันเนาะเพื่อให้ความลงตัวความ smooth มันให้มันไปในโทนเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้กลืนกันซะทีเดียวค่ะ ก็เลยทำให้ความ luxury นิดนึงนะคะ พร้อมกับขอบโครเมียมสีเงินนะคะ ไล่มาทั้งขอบเลย ให้มาสวยนะคะ สำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ คนไหน หรือว่าเป็น LGBTQ ท่านใดนะคะ ชอบความสะอาด ความเรียบ ความหรูของรถ แต่แบบไม่ตะโกนมาก แต่ก็ยังตะโกนอยู่ด้วยความที่เป็น camry นะคะ แนะนำเลย ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ไม่ถึงแสนด้วยค่ะทุกคนค่ะ มาด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ เซ็นเซอร์เยอะมาก บอกได้เลยว่าความปลอดภัยค่อนข้างโอเคนะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วด้วยนะคะ มีโลโก้ 2.5G ให้นะคะ พร้อมกับโลโก้ camry ที่เป็นโครเมียมสีเงินมาให้นะคะ ไฟทับทิมมีให้สองข้างค่อนข้างใหญ่มองชัดแน่นอนเวลากลางคืนนะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้ ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวรถ เขาค่อนข้างทำมาให้สะอาดให้เรียบร้อยด้วยความที่เป็นรถผู้บริหาร หรือจะเป็นรถเกี่ยวกับผู้จัดการตำแหน่งต่างๆ เจ้าของธุรกิจ อยากได้ camry ก็อ่ะโอเคก็เรียบๆลอยๆ เพราะว่าข้างในค่อนข้างหรูเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่า camry ตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะคะ ประตูฝั่งคนขับเขาก็จะมีปุ่มควบคุมให้ในทุกๆทิศทางของเขานะคะ เขาให้มาเยอะให้มาแน่น เพราะว่าด้วยความลักชูนะคะ ความสะดวกสบายมาก่อนเนาะ มือจับของเขาจะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ แล้วก็จะมีการปรับ 1-2 step ก็คือการเซตตัวเบาะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ไม่ว่าจะเป็นปลดล็อก ล็อก หรือว่าการควบคุมกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ในการเปิดปิดเนาะ ถัดมาตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่ฟังก์ชันธรรมดา มันฟังก์ชันแบบตะโกนมากทั้งซ้ายและขวานะคะ ด้วยความที่เราอะค่ะ คนสวยๆเนาะ ก็ไม่อยากแบบ ไปหมุนไปปรับ หรือไปจิกอะไรให้มากนะคะ เราใช้กดอย่างเดียวค่ะ เพื่อความสบาย สวยๆเลยนะคะ ให้มาแน่นมากเนาะ มาดูที่เลขไมล์เลขไมล์อยู่แค่ 53,000 โลอย่างที่บอกนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลย หน้าปัดโชว์ได้สวยออกแบบมาค่อนข้างลงตัวนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นจอ multifunction ต่างๆ จอมัลติมีเดียในการที่จะโชว์ Navigator Bluetooth AM FM นะคะ Audio ต่างๆ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถัดมา Air เป็น Air Auto อยู่แล้วนะคะ เพิ่ม step ลด step ก็คืออันนี้จะช่วยเขากดหน่อย นะคะ ในตัวคอนโซลนะคะ คอนโซล มือจับ รวมถึงเกียร์นะคะ วัสดุที่เขาให้มาจะเป็นลายไม้สีน้ำตาล นะ จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลตัดด้วยเส้นโครเมียมสีเงินนะคะ พร้อมกับตัวเบาะ ที่เป็นสี นูด สำหรับเราว่าอันนี้มันเป็นสีนูดนะคะ สีนูดครีมครีมเนาะ ให้ตัดกันมานะคะ ค่อนข้างสวยสวยเลย ใครที่ชอบอะไรที่รู้สึกว่าเราไม่ชอบความวัยรุ่นจนเกินไป เรารู้สึกว่าอันนั้นมันซิ่งเกิน มันเหมาะสำหรับเด็กๆ แต่สำหรับสายผู้ใหญ่หรือสายลักชูแบบเรานะคะ ไม่แก่นะคะ ไม่แก่ รู้สึกว่าสวย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบชอบในส่วนตัวนะคะ สาวๆลักชูต้องชอบเหมือนกันเนาะ ตัวนี้จะมีที่ชาร์จให้วางมือถือนะคะเอาเปิดดูซิวางอะไรได้บ้างแก้วกาแฟชาคงชาเขียววางไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น พวกที่ชาร์จต่างๆนะคะ เขาจะมีมาซ่อนให้ตรงนี้ เพราะอะไรคะเขาถึงซ่อนไว้ตรงนี้ เขาไม่อยากให้มันไปเกะกะ เขาอยากให้มันลงตัวทุกอย่างเลย smooth ไปด้วยกัน ก็คือปิดไว้เลย เวลาต้องการนี่แค่นั้นเลย แตะจบนะคะอ่ะปิดไปเนาะรวมถึงหัวเกียร์ตรงนี้นะคะ ให้มาเป็นวัสดุเดียวกัน ลายเดียวกัน ลงตัวนะคะ ค่อนข้างลงตัวเลย ตรงนี้กระจกมองหลังให้มาเป็นออโต้นะคะ ปรับได้เลยเนาะ ข้างบนให้มาก็คือจะมีที่ใส่แว่นให้ เก็บแว่นให้นะคะ เพราะว่าสาวๆอย่างเราเราจะมีอันนึงใช้อันนึงโชว์ อีกหลายๆอันอยู่ในกระเป๋านะคะ ไฟเขาก็จะมีมาให้นะคะ ไฟส่องแผนที่ให้ใหญ่อยู่นะ เล่นใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารทั้งด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นที่นั่งด้านหลังที่เขาให้ที่พักแขนมา นี่เขาให้ที่พักแขนมานะคะ เราก็วางไปเลยแบบนี้นะคะ สวยๆ มาพร้อมกับที่ใส่แก้วกาแฟนะคะ ด้านหลังบอกได้เลยว่าสบายมาก ขาบ๊อบยืดได้เต็มที่นะคะ เบาะนุ่มนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งเซตเลยนะคะ สีเดียวกัน พร้อมกับ belt ที่สีเดียวกับตัวรถนะคะสีเดียวกับตัวเบาะภายในรถนะคะ แล้วก็ตรงกรุผนังตรงฝั่งประตูนะคะ ให้มาสีเดียวกันลงตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นสีเพดาน สีเบาะ สีคอนโซล แล้วก็สี belt นะคะ ซึ่งตัดกันมากกับไอตัวเจ้าตัววัสดุที่เป็นลายไม้นี้นะคะ ให้มาดีเลย ด้านหลังมีแอร์ให้นะคะ ปรับแอร์ได้เลยตามอัธยาศัย ท่านอยากได้ฉ่ำแค่ไหนจัดเลยนะคะ ตรงนี้เบาะทั้งสองฝั่งนะคะ จะเป็นการปรับด้วยไฟฟ้าทั้งนั้นนะคะ เราบอกแล้วว่าเราจะไม่เอามือไปขยับหรือโยก ให้เสียเกียรติความ luxury เสียเล็บของเราเด็ดขาด เราเน้นปรับและใช้ไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าคุ้มคุ้มนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ราคาไม่ถึง 600,000 ด้วยซ้ำเลขไมล์วิ่งแค่ 53,000 นะคะ ลูกค้า ถัดมาด้านบนนะคะ ด้านบนด้านหลังให้ไฟมาอีกนะคะ เพื่อเวลาเราแบบจริตดูแผนที่อ้าวจริตเช็คอิน อยากเช็คอินที่ไหนขอดูข้อมูลหน่อยสิ ได้มีไฟมาให้ด้วยเลิศนะคะ ให้มาเลิศๆเลย ตรงนี้คือคอนโซลด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้เขาจะให้มาจะมีตัวม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะ นี่สวยๆเลย ด้านข้างก็มีให้นะคะ แต่ตรงนี้ต้องดึงนะ ตัวนี้มีม่านมาให้นะคะ ทุกคน สวยจังเลยอ่ะ ไม่รู้จะสวยยังไง อยากนั่งรถสวยๆแบบนี้บ้างจังนะคะอ่ะขอมาแวะตรงกระจกหน่อย กระจกตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรอยู่ นี่ ตรงนี้เขามีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ตรวจจับรอบทิศทางเนาะ เผื่อมีรถมาใกล้มาเบียดเราอ่ะอย่ามาใกล้ฉันนะ เขาจะเตือนให้นะคะ เลิศเนาะ เลิศมากนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Camry 2.5G ปี 2016.18 คันนี้นะคะ ราคาเขาอยู่แค่ 599,000 เท่านั้นนะคะทุกคน 599,000 เลขไมล์เพียง 53,000 นะคะ สาวๆลัคชูว่าไง สาวๆ LGBTQ ว่าไงนะจ๊ะ สวยเหลือเกินนะคะ สายลัคชูต้องมี สายเรียบหรูต้องได้นะคะ เครื่องใหม่ไมล์น้อย รถเดิมสเปคเดิม ไมล์ไม่มีกอมีกับนะคะ ท่านใดสนใจอยากดูตัวรถก่อน นัดป๊อปได้เลยนะคะ หรือท่านใดตรงจริตกลัวหายไป จองขึ้นมาได้เลยป๊อปพร้อมเสมอนะคะ วันนี้ป๊อปขอฝากเจ้าตัว Camry นะคะ Toyota Camry 2.4G ปี 2016 เลขไมล์ 53,000 สีขาวมุกคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่มาดูกันว่าคลิปหน้าป๊อปจะเอาตัวไหนไมล์น้อยๆมาโชว์ให้สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ